นะเหลือรถเหลือ เหลือคนวิ่งไล่จับรถเหลือรถวิ่งไล่จับคนฮะ
คนวิ่งไล่จับรถดีกว่า
ไม่เอา เอา เอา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 คนเอาคนวิ่งไล่เอา เอาเอารถวิ่งไล่จับคนดีกว่า
เหรอ
ใช่ มาป้าป้าไปเร็ววิ่งมาแล้ว วิ่งกันแล้วป้า รถมาแล้ว วิ่งไปแล้ว รถมาแล้ว วิ่งมาเลยชิชาชิชาวิ่งมาชิชาชิชาวิ่งมา
ใช
ชิชา
่
ชู อุ้ย อุ้ย
<laughs> ลงข้างทางเลยใช่ไหม
วิ่ง ห่างทางไปเลย ป้าจ๋าเอาหนูขึ้นหน่อยสิ
ปั่นไปไปข้างหน้าสิคะ
ผมไปไม่ได้อ่ะ
ออกแรงสิคะ ได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมาพาช่วย ฮึบ อ่า ปั่นเลย
อุ้ย
ปั่นเลย ปั่นได้ไหม อ๋อ ล้อมันฟรี ฮึบ
อุ้ย อุ้ย
ฮึบ โอเค ไป ปั่นได้ละ
เอาคนวิ่งไล่จับรถอีกนะเอาเอารถวิ่งไล่จับคนอีกนะ
เอาอีกอะ
อึ๊บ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 
ปั่นสิ ปั่นไปข้างหน้า
อึ๊บ
ออกแรง โอเค
ป้าป้าป้าวิ่งไล่วนไปทางนี้วนวนไปวนมาโอเคไหม
ได้แป๊บหนึ่งนะคะ
ไปแล้วป้า